คุณผู้ชมครับข่าวนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต้องรับทราบเอาไวา้แล้วก็บอกต่อออกไปให้ได้มากที่สุดนะครับหลังจากเมื่อวานนี้มีบรรทัดฐานใหม่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกสารปกครองมีคําพิพากษาออกมานะครับว่าการที่ค้างค่าปรับใบสั่งจราจรสามารถต่อทะเบียนแล้วก็ภาษีได้นะครับโดยสารชี้ขาดเลยนะครับว่าข้อตกลงที่กระทําร่วมกันระหว่างสำนักงานตํารวจแห่งชาติกับกรมการขนส่งทางบกนั้น เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องครับนั่นก็คือปกติใครคร้างค่าปรับใบสั่งจราจ,จรเนี่ยจะไปต่อทะเบียนภาษีเนี่ยไม่ได้นะครับต้องชําระค่าปรับให้เสร็จสิ้นแต่สารมีบรรทัดฐานคับพิพากษาออกมาบอกว่าต้องแยกกันเป็นคนละส่วนการออกคําสั่งทางปกครองของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยนะครับเป็นการละเมเดต่อประชาชนครับคือเรื่องนี้เนี่ยมีประชาชนคนหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณอํานาจนะครับ เชื่อว่าเขาก็คงโดนเขาไปขนส่งแล้วเขาก็อาจจะเขาก็อาจาอาาอาจาาะชำระภาษีนะครับหรือว่าต่อทะเบียนไม่ได้เพราะค้างค่าปรับเขาก็เลยรู้สึกว่ามันต้องมีคนรู้คสู้ไงเขาก็เลยรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมหรือเปล่าก็เลยตัดสินใจฟ้องในคดีละเมิดนะลองดูลองดูสักตั้งหนึ่งเพราะศาลต้องเป็นผู้ตัดสินไงไม่ใช่ว่าขนส่งทําอะไรก็ถูกหมดไม่ว่าตํารวจทําอะไรก็ถูกหมดอันนี้ชัดเจนนะ เป็นบรรทัดฐานทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายกฎหมายผู้ตัดสินก็คือศาลนะฮะผู้ตัดสินก็คือศาลและศาลก็ตัดสินออกมาอย่างชัดเจนนะครับนะครับโดยบอกว่าหลักการชำระภาษีเป็นเรื่องของรถครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวรถแต่การการะทําผิดกฎหมายจราจรเป็นเรื่องของบุคคลการเอาสองเรื่องมาเชื่อมโยงกันมันไม่ถูกต้องครับนะเป็นการบังคับทางอ้อมให้เจ้าของรถต้องยินยอม ชำระนอกจากนั้นสารปกครองยังสั่งให้กรมการขนส่งทางบกจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้ฟ้องคดีอีกต่างหากโอ้โหนะคือเรื่องทําผิดกฎจราจรเป็นเรื่องของคนเรื่องทะเบียนเรื่องภาษีเป็นเรื่องของรถมันคนละส่วนกันการออกข้อกําหนดของออขนส่งที่โดนฟ้องในครั้งนี้เนี่ยนะแล้วก็ไป เชื่อมกับสํานักงานตํารวจแห่งชาติและก็ตํารวจเรื่องใบสั่งจราจรเนี่ยนะเป็นการบังคับทางอ้อมครับนะเป็นการบังคับทางอ้อมไม่ถูกกฎหมายครับผิดกฎหมายนะครับเนี่ยคุณผู้ชมแล้วสารยังสั่งให้กรมการขนส่งทางบกต้องจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้ฟ้องด้วยเพราะฉะนั้นหากมีประชาชนคนไหนโดนเคสแบบนี้อยากฟ้องฟ้องได้เลยนะะอยากฟ้องฟ้องได้เลยอยากได้เงินคืนเนี่ยฟ้องได้เลยเพราะมีบรรทัดฐานของสารปกครองกลางแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีประชาชนโดนแบบนี้ไปแล้วกี่คนบรรทัดฐา,านออกมาชัดเจนคดีไม่ลึกลำซับซ้อนเลยนะอันนี้เป็นศาลปกครองนะแล้วถ้าประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะคุณอำนาจในคดีนี้นะครับอันนี้ไม่ได้มาชี้ช่องนะตั้งข้อสังเกตถ้าหากเขาอยากเอาผิดเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาเอาคำพิพากษาของศาลปกครองไปฟ้องต่อที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางขึ้นมาเพราะ ในคำพิพากษาของสารปกครองตอนหนึ่งพูดชัดเจนนะครับว่ามันเป็นการบังคับทางอ้อมมันเป็นการละเมิดอ่าเนี่ยเป็นการบังคับทางอ้อมเป็นการเป็นการกระทําที่ไม่ถูกต้องถ้าเจ้าหน้าที่รัฐทาไม่ถูกต้องแล้วประชาชนอยากสร้างบรรทัดฐานใหม่เอาไปฟ้องที่ศาลอาญาคาดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางขึ้นมาดูไม่จืดเลยนะ โอ้โหเรื่องนี้ถือว่าเป็นคดีผมใช้คำว่าเป็นคดีคดีสําคัญมากๆเพราะมันกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเยอะมากแล้วก็กระทบต่อการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่รัฐส่วนมันจะถูกหรือผิดในความรู้สึกของคุณผู้ชมลองพิจารณาและบอกต่อกันด้วยครับหากคุณผู้ชมอยากสนับสนุนทีมข่าวยุคนสื่อปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่สนับสนุน แหนมจากเมืองปัวจังหวัดน่านบ้านเกิดเมืองนอนของผมเองนะครับชุดละแค่เพียง150บาทเท่านั้นหากคุณผู้ชมสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันหรือจะอินบ็อกหรือว่ากรองข้อความผ่านทาง Facebook e ีซี่ยุคคนนอร์มอลยุคคนหรือว่า e ีซี่นิก็ตามแต่นะฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดเพียง150บาทเท่านั้นอันนี้เป็นสินค้าอันดับ1เลยนะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยให้การยอมรับแล้วก็ชื่นชมมาอย่างมากเราขายมาเข้าน่าจะเกินปีที่3ามเลนะครับสปีขายทุกวันเลยนะครับส่งเนี่ยแทบไม่มีวันหยุดเลยคุณผู้ชมครับเพราะว่ามันอร่อยจริงๆทําสดทําใหม่เป็นสูตรต้นตํำรับเมืองปัวหมูมีสิชุด มี10ชิ้นนะฮะในนี้มันไปแท่งไปแท่งแล้วเห็นไหมฮะพริกขี้หนูสวนสวยงามเลยครับสดหมดเลยนะครับนี่ฮะแหนมยุคนตอนนี้โด่งดังมากโด่งดังมากๆไปไหนก็มีแต่คนทักมีแต่คนรู้จักแล้วก็ชื่นชมนะครับทานก็ได้หมดเลยนะฮะนี่ครับจะเอาไปกินสดสด,สดหรือจะเอาไปเวฟก่อนหรือจะเอาไปย่างหรือจะเอาไปทอดหรือเอาไปผัดใส่ไขน่นะฮะนี่สูตรต้นตำรับของแท้แน่นอนนะครับ150บาทขายมา3ปีท้าม้่ามไม่ดีจริงเนี่ยนะครับ มันขายไม่ได้ทุกวันขนาดนี้อ่าสนใจพิมพก็ว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้ามาในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับมีลิงก์ดายอยู่คุณผู้ชมสามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้รับประกันความอร่อยคุณผู้ชมครับรับประกันความอร่อยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่เป็นไส้อัว่วสูตรบ,บ้านแม่เพื่อนอันนี้ก็จากจังหวัดน่านเหมือนกันนะครับผมกินมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นละนะครับ บ้านแม่เพื่อนคนนี้ก็ทำไส้อั่วโคตรอร่อยเลยคุณผู้ชมครับก็เลยเป็นที่มาที่เอามาทำนี่แหละครับ1ชุดนะครับ2องอ่บาทนหชุด220บาทมี2แบบนะฮะมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมก็บอกทีมงานได้เลยนะครับสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจ,นใจลิงก์ไลน์ด้านล่างก็มีหรือกล่องข้อความเผ็ด normal easy ยุคนก็ได้นะครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับ1ชุดนะเนี่ยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมถามทีมงานถ้าสงสัยตรงไหนนะครับอร่อยจริงๆและที่สําคัญคืออะไรรู้ไหมทำสดใหม่คุณผู้ชมสั่งมาเราก็เริ่มทําทั้งแหนมทั้งไสอวนะครับอันนี้ก็เหมือนกันขายมาสามสองสามปีละน่าจะไล่กับแหนมนะคุณผู้ชมถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันไม่ขายได้ทุกวันนะครับผมย้านะทั้งแหนมทั้งพวกไสอัวดเนี่ยขายทุกวันนะครับปีหนึ่งอะหยุดไม่กี่วันนะ่ะ นะปีนึงหยุดไม่กี่วันขายส่งทุกวันทุกวันทุกวันคนซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องซื้อซ้ําแล้วซ้ําอีกนะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความสําเร็จมันเป็นความภาคภูมิใจของผมกับทีมงานเลยนะครับได้เอาของชุมชนมาขายสนับสนุนดูแลชาวบ้านมีหน้าที่การงานจ้างงานเด็กต่างจังหวัดหลายสิบคนนะครับเท่านั้นไม่พอรายได้ยังเอามาทําข่าวนะจ้างทีมช่างภาพนัก ข่าวซื้ออุปกรณ์อุปกรณ์จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับพูดก็พูดนะฮะกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ได้แต่หาของดีๆของที่มีคุณภาพจริงใจมาขายกับคุณผู้ชมนะครับอร่อยแน่นอนนะครับไม่งั้น3ปีเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ขนาดนี้นะครับเอ่อถ้าถ้าตอนขายปีแรกๆก็อาจจะไม่กล้าโม้สักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เนี่ยกล้าพูดอย่างเต็มปากเต็มคำนะครับว่าสุดยอดมากๆคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะไส่อั่วเป็นหมูนะครับเป็นหมู คุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปย่างจะเอาไปเวฟจะเอาไปอุ่นด้วยวิธีการไหนเนี่ยได้หมดเลยนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือด้านล่างนะครับจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือกล่องข้อความเพจอีซี่ยุคคนหรือว่านอร์ม l ลยุคนนะครับหรือถ้าดูใน YouTube มันก็จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างนั่นแหละคุณผู้ชมก็กดเข้าไปนี่ฮะคุณผู้ชมโอ้โหนะอันนี้2 2 0บบาทเน้นๆเลยคุณผู้ชมครับเนี่ยซูเปอร์เนี่ย สองอันเนี่ยซุปเปอร์เลยนะครับผมนี่อาจจะขี้โม้นิดนึงนะผมว่าแหนมยุคนกับไส้อั่วยุคนเนี่ยไม่แพ้เจ้าไหนในประเทศไทยอนะ่ะไม่แพ้เจ้าไหนในโลกใช่ยังงี้ก็ได้เพราะมันเป็นของดีของประเทศไทยอยู่แล้วและมันเป็นมาจากพื้นที่อ่ะคุณผู้ชมได้งองอกไหมครับคือคุณผู้ชมสั่งเข้ามาเราทําทรงทําสั่งทําทรงสั่งทําทรงมันก็เลยอร่อยมันก็เลยใหม่แล้วผมทําไม่เยอะคุณผู้ชมครับผมทําไม่เยอะเลยนะครับ มีหลายคนบอกว่าทำไมไม่ทำให้มันเยอะขึ้นอ,อ๋อเรายังไม่พร้อมขนาดนั้นเรายังเป็นห่วงเรื่องของคุณภาพเรื่องของรสชาติอยู่3ปีครับนะรายได้สนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวจ้างงานต่างจังหวัดนะเป็นปากเป็นเสียงแล้วบางครั้งเนี่ยรายได้ช่วงไหนที่มันเหลือๆหน่อยผมก็จะเอาไปทําบุญอย่างเมื่อก่อนก็จะทํารถข่าวปันสุขในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิดนะแล้วพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยตกงานกันเป็นจํานวนมากนะครับอมาดูอันต่อไปคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนี่นะน้ำพริกคู่กับแคบหมูชุดละร้อยี่สิบาทชุดละร้อยยี่สิบาทนะครับน้ำพริกสูตรเมืองน่านเหมือนเดิมนะฮะมีสองน้ำพริกนะให้เลือกก็คือน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลารหาทำสดใหม่เหมือนกันแมงดากับปลารหแคบหมูเนี่ยก็จะแถมเข้าไปให้นะแคบหมูจะแถมเข้าไปให้ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแคบหมูใหม่นะฮะทำใหม่เลยแคบหมูเมียง นะแต่จะเอาแบบว่าไม่ค่อยมีมันหน่อยนะช่วงนี้มันต้องดูแลสุขภาพนะถุงประมาณนี้นะถุงประมาณมือผมเนี่ยนะครับนะอันนี้แค่หมูเมียงนะเมียงปัวจังหวัดน่านนำพริกก็เหมือนกันนะครับสูตรมืองเหนือหมดผมไม่มีคนเหนือผมมันคนน่านนะครับเลือกก็ได้เลยจะเอาเมงดาหรือว่าจะเอาปลาร้าชุดละ120บาทนะครับชุดละ120บาทนะฮะสนใจก็พิมพ์คขาว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือไม่ก็อินบ็อก ลองข้อความหรือไม่ก็ด้านล่างครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง YouTube หรือว่าลิงก์ไลน์เนี่ยหรือว่า a c e b o o k นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างก็กดเข้ามาพูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับนี่ฮะชุดละแค่เพียงเท่าไหร่120บาทเท่านั้นนะครับทำสดใหม่หมดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะนะ้ำพริกมี2แบบนะแมงดาก,กับปลาระราแล้วก็จะมีแคบหมูแบบนี้แถมเข้าไปให้นะครับชุดละ120บาทนะครับมาต่อกันที่แกงทงเลนะครับอันนี้มันอยู่ในกล่องคือผมแกงเลเนี่ย อ่เป็นสูตรของแม่ผมเองนะที่มันออกมาจากตู้น้ําแข็งเป็นสูตรของแม่ผมเองผมมีกินมาตั้งแต่เด็กๆติดมากนะครับชอบมากใครก็ตามแต่ที่เป็นคนต่างจังหวัดไม่ใช่คนภาคเหนือนะเคยกินแกงเลเดี๋ยวคุณจะติดใจนะครับนี่ฮะแกงเลชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับผมทําเสร็จนะคัดอย่างดีแล้วก็แล้วก็บรรจุถุงเห็นไหมฮะถุงด้านในห่อชั้นนึงแล้วนะครับแล้วก็ซีดให้เรียบร้อยแล้วก็บรรจุในกล่องพลาสติกให้เรียบร้อยแล้วกนั้นก็ไปแช่ฟรีซ แล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมชุดละร้อยเก้าสิบห้าบาทแกงเลนะฮะแกงเลหมูนะครับเป็นอาหารต้นตำรับเลยของบ้านผมอะนะบ้านผมเนี่ยเขาจะแม่ผมเขาจะขึ้นชื่อว่าทำแกงเลอร่อยมากก็เลยเป็นที่มาของการทำแกงเลกล่องละร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับถ้าใครสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับนี่ฮะอันนี้เป็นแกงเลนะนะมันอยู่ในกล่องสีสันมันอาจจะดูไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่เพราะว่า ก็ธรรมดานะครับของเวลาไปแช่ฟรีซมันก็จะเกาะเกาะตัวหน่อยนะแต่ส่งไปรับรองทานอร่อยสดใหม่แน่นอนนะครับนี่ฮะนะครับนะ,ะวันนี้ก็มาแนะนําสินค้าทั้งหมด4ตัวนะครับเป็นของชุมชนทั้งนั้นเลยนะครับจริงๆผมก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่วันหลังค่อยออกมาแนะนําให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบถึงงานงานดังนี้ผมก็ต้องกราบขอพระคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนของทุกอย่างมีคุณภาพซีเรียส ผมใส่ความซีเรียสลงไปเหมือนกับที่ผมทําข่าวนี่แหละครับกับทีมงานกับชาวบ้านของต้องมีคุณภาพสดใหม่แล้วก็อร่อยไม่เช่นนั้นคงไม่อยู่มาเป็นสามปีนะฮะขายผมย้านะขายทุกวันเลยนะครับสินค้านี่ออกทุกวันเลยส่ทงทุกวันส่ทงทุกวันนะครับจนขึ้นมาเป็นอันดับต้นขึ้นมาเป็นถ้าเป็นสินค้าจําพวกชุมชนนะชุมชนในจังหวัดน่านเบอร์หนึ่งของจังหวัดน่านแหละครับที่ส่งออก ไปต่างจังหวัดผ่านทางไปรษณีย์นะครับของชุมชนนะของชุมชนก็คืออาหารการกินพื้นเมืองท้องถิ่นนะตอนนี้เราเป็นอัน e อิตซี่ยุคนเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วของจังหวัดน่านซึ่งเป็นเรื่องที่เราภาคภูมิใจเราเราประทับใจที่เราได้ทํางานประสบความสําเร็จแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะไม่สามารถทําได้ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไม่สนับสนุนกันถึงขนาดนี้กราบขอพวกคุณอีกครั้งหนึ่งครับ